กับสบายดีพี่น้องเด้อน่าก๋วยได้หลังจากไอ้ย่อเสาแล้วฮะกับซีเดีมากินเข่าสาบมะขี่เนาะพี่น้องเนาะกินเข่าสาบมะขี่พี่น้องกินเข่าสาบมะขี่กินเขาน้ำกันเอาโบขึ้นมากินอยู่ทึงเฮือนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบอกเป็นธรรมชาติเฮาต้องกินอยู่หม่องเฮาย่อเฮือนนี่แหละเปิดด้วยไหมเท่าไม่เท่าเห็ดยังกินเนาะเปิดดูพามอโอ้ลาบยังไง ลาบไก่ตุ่มไก่พี่น้องโอ้เมนูเด็ดพี่น้องมื้อนี้หรือว่าลาบปากมื้อนี้พี่น้องยาตีพี่น้องเนาะหมู่ครูไปหาเนาะเพิ่นบ่ได้จ้างเนาะพี่น้องยกซอยกซอย่อเสาเพิ่นบ่ได้จ้างหากันเองมายกเออปูออกแน่อน่นคือน้อยแท้อ่นน่ะได้แต่ผักเข่าแล่น่ะคนนั่งดินได้น่ะ คือบอปูต่อกันขี่โลดขี่งูขี่ขั้วเป็นเรื่องธรรมดาดอกขนาดเขากินในท้อมันยังกินเลย ขีมันบูอยากกินแด้วน่ะขนาดขีพ่นเนี่ยยังฟันเอาหน้ามันตัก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 มาเด้อพี่น้องกินข้าวนลำกันนั่น้ะมาบังอีกเลยไงเอาเอานี่มาเด้อกินข้าวนลำกันพี่น้องข้าวเศร้าเด้อเออมึงยังเฮงแลยฮะซีด้ต้ม

กบ่าไฟักกูายตัวหนเซ็ตกูเิดเต้ยพุงดองๆเนาเออขี้เขาสามาี้กับตันเอื้อมนำครกดูพี่ห้องเอ้ยมึงเด่นี่ตายตายลฉันเอปยายนี่แม่ชาวตากเลยลูกเชะยายยายไปตองเปนยงเห็ดข้อเขาีเยเต็มรถ ยายถัดยายหอย <c oughs> ตากล้องเนาะบรรยากาศตอนอ้ย่อเสาห้งสีเสียเศษพี่น้องเลยเสียเศษเสีสย,สนนเยสั้นนะไม่สิ่งโสดทั้งสองคนเลยลูกชายเพอน ยังบ่ทันมีเมียมือนหนได้กูลงไ้วานนะนะว่านปลาลุมล่มลุมกูใส่แล้วซาในสองโตตึ้เหงหมุนม to <ing> wow. ือไหนได้ปลาจากโตปลาสามสี่โตแหละขึ้นไปย่างกินเฮือนทีถัดเออน้องเองแล้ง นัยยย่นแหละมือมือได้จับนะเฮะมือได้จับนะมาสวนกูนี่เด้อมือได้จับนะตึกจับกินนะหากยาอยังของมือมึงใส่หางยาดีเจ็บปากโอ้ยดีเจ็บปากแขนใส่ขอดีหอดปากพี่น้องเอ้ยถือว่าสุดยอดหากยาหน่อยยายพระเข่า กินข่าวซ้มมาคีพี่น้องเ้ยลาบไก่ตุ่มไก่ข้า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 มงนันเด้วยอาข้าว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 กินด้อเขากินเขากินเขากิน Hãy phép nhu lột ai khát này ổng của này hơi này không Ào, nhì nhì cân khẩu nhấp nhấp cân khâu ขาเมื่อี้านบยยางอ่นั่นมีทางเขาอยู่เฮ้ยมึงนะคือย่างหวนอยู่มันบ่อยยางเอาอีกอะไรบักฮานี่กินไก่ตีหอมบกินคือกานกินพญานะสิกินะนะเข้าวข้าวข้านมาๆๆพี่น้องกินข้าวเส่าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อข้าวเส้าซาบักี้ กินข่าวซามัคีดํากันพี่น้องัคือขาวเออเบิ่งกล่องก่อนกินนี่ไม่ก็ได้ยากปที่ยากงั้นหัวหานหวานลูกน้องสอย่างอามาพี่น้องกินข่าวซามัคีดํากนเด้ออูปิตาซบอิลีหมือนเบี้ยกไม่เมื่อย มีงานมากมีเมืงไเนาะกินเข่าด้กันเขานี่ฮัมนี่มึงมาข่าวที่ไหนเกวกัฟ้อง่นบรากาเขาไดมนเวียนหา่นบริการใกล้เข่าโลเขาลต้องาเขาูนอา

ไปดีพี่น้อง,องกินข้าวลำกานเด้ออย่างกนมาอยากกนมาเหอพหลังตรงหนาวแ,แก่เพ <คำ S 1> าะันเสียนแบงเนีเนียมันแก่ <laughs>

มาสอบมึงไงเพรันติโรคพูดโวยไงนใกญ่่ตื่นแรงโวยไงโวยไงไงไงใต้แต่ข้าวใต้ท่านไต่เกือบไม่ครับไปเขาไันรื้อมาว่าจะ่ลุกเขาเป็นั้นเจียงม่ฮักโวยไงเมยไงเขาจะไปเด็พ่อพมก็ยังน้อยเฮ้ พี่นะลูกน้องเอ๋ยนะหมองห้าไปกำลังนอกอยู่คนลูกน้องของหมอเอ๋ยคนลูกน้องของหมอเอ๋ยข่าผ่าต่อเด็กไม่ปุ๊กเดียกข้าวาุบาดน้ำน้ำตะนองน้ำนี่าด้แล้วา็ไารู้จอนด้วยของกูเต้สามบ่สองสามบ่ข้าวบ้านนะบ่บักเขี่ยวก็ได้ สามบาทได้เท่สามบาทโอ้ยบาทเอาไปได้เลยสามพันไปกู้เงินก็ได้แล้วสามบาทห่อคำสั่งมาใหม่จังคือคำสั่งมาใหม่เอ้าผู้ว่าหนีดีเข่าไก่ฟันบ่าโมโหหาหน้าที่แล้วาำยังเลี้ยงได้เลยเอาเข่ามากนำสามบาทอ๋อแล้วหันมะ ใหม่แล้ว้องเวปทึาใหม่ห้องมันก็เรียบร้อยแล้วะเฮ้ยย่างกกอ้วย กินข้าวยุ่งยากยุงยากเห็นดิเปิดกล้องกล้องหลังกล้องหลังเป็นกล้องหนาสีมนเากล้องหลังเห็นจ้าเห็นฝุ่นเแล้วต้อเรื่อเบว่แนวท่าตอนานี่เจ้าเบิ้งเนา กนนาทีะฮะอขึ้นเมือตัยังจเานี้สิบอ็ดาบมนี้นะอนมากระลอกกับจักเมดอีหยังปังไ่ช่ปกาสินี่จะเอาก็อีพอแทง เาไปเอง่อ่งของ่เจ้าของแล้วลูกก็ไ่อยก็ยังวาน่เอาน่ได้ใ่เคยแห่ะ้ำด่มชงโมลกินเ่อกห็ห้าง่มได้ซ่ำั่เอาใ่แต่สัตว์อกก็ลอกเพื่อช่อาติู่งข้าวขเา่าเขเขาช่เบ บอกเป็นได้เนาะเขาพ็อยากให้เจ้าแล้วเขาแทงเจ้าโูนมันบอกนเจ้าลูกกันบ่วบ่บเจ้าลูกมัดจะดินอยู่ว้ยว่าเว่าเขากว่ากวเขาอกเขาอากเข้กว่าว่เขา่กวาอ่เน้่ออ่บ่อยว่าอาเวเ่าเขาอกว่บ่เจอาเกป่าอกว่้ขอไ่าวเออ่าาว่ัเเอา่ออกาเเเอ้าอาเออ ยังนะล่ะพี่ก็หิวนี่นะของวายจะไปหลินเจ้ปล่อยจะพัดหมปล่อยลอยเนี้ยไม่ถามเราป่อยยังอันนั่นอันห้ามทำต้มทั้งนั้นเจ้าเบิดนั่นน่ะเฮ้ยบางทียังน่ฮไปถอดให้ทั้งหมดเฮ้ยโอ้แม่เมื่อวานเนี่ยโอ้ยแล้วยาละเบ้อเนี่ย

อยาผูกังจะอนดแกงหมบแาูดหบเรต้องกินต้องกินในช่องห้องสอบนนด้วยตองกินกงเ่งต้องักานแน่แนด้น้องมาบดดวชายก้องิไปกิน

ก็เ่าวิงขับถั่วถั่วปลูกถั่ิ่งปลูกเลยพอหลินตีนางวะาสองไม่ม่มีจะมาหูจีแลนด์พาซะบ่หวะหลินตีนางวไอแม่มัดแดงนันลูกผิดนั่นงามแต่แทมันละจักเลยว่าไปต้งแต่ข้าวผู้เด้อวะเนี่ยเราไปจะเกือ งามงามเลยแม่ไม่ได้เนี่มันคือหมกขวบนผิ่วผิบนนี่ยผิ่นผิ่นเนี่ยมันเรียกว่าหมกวานมันมันขวานมันส้มของตัวตัวอะไรก็หมกขวันนี่เป็นไปหนึ่งผิ่นผิ่นกินเนี่ยนเป็นตหมกขวาตัวดอนี่กินของมึงนี่นมันขวานอะไรนก็ได้บ่บ่บ่เช็ดดอบ่เส็ดัมกขวานเลยนะ <laughs> ừ, khi không có gì anh sẽ đi chơi hoặc là lướt lội một tuần đôi này là một người có khát này, บาดเทเรืีอวบุ้งเรืองแล้วมาตอนนีกับตันสิได้ขอบิ๊กคลิปไว้เพียงเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใช่องบ่ากับตันเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีหือห้าวนี่บ่อยู่กับความยาวๆนี่นะ